สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาตอบคอมเมนต์ที่มีพี่น้องเพิ่นถามเข้ามาว่า รถของผมเป็นรถที่ใช้ชุดโซ่สเตอร์ สี่สองศูนย์ ติดมากับตัวรถทีนี้ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนนะครับโซ่สเตอร์เป็น สี่สองแปด จะสามารถนำมาใส่ทดแทนได้เลยไหมครับนะครับคลิปนี้ก็อ่ะมาตอบคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาเพื่อความสบายอกสบายใจของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นถามเข้ามานะอ่ะนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเรามาเบิ่งกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงเด้อนะครับอ่า เมื่อเราพูดถึงโซ่สเตอร์เนี่ยนะครับในท้องตลาดนะครับมีมากมายหลากหลายเบอร์เลย นะครับเพื่อให้เราเลือกใช้งานตามความเหมาะสมนะครับ ทีนี้ มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ อาจจะบ่นว่านะครับโซ่ สี่สองศูนย์ มันเส้นเล็ก ข้อโซ่มันเล็กนะครับ เวลาไปเจองานหนักๆไปรับแรงกระชากแรงบิดสูงๆเนี่ยโซ่มันจะขาดเร็วนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ สี่สองแปด นะครับ อาจจะสามารถทำได้ไหมนะครับ เอาเมื่อเราพูดถึงโซ่สเตอร์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ สี่สองศูนย์ สี่สองแปด นะครับ มันต่างกันตรงไหนต่างกันจังใดพี่น้องนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อความหนาของสเตอร์เนี่ยนะครับ ความหนาของสเตอร์นะครับ สี่หนึ่งห้า จะบางลงไปกว่านี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น สี่สองศูนย์ ถ้า สี่สองแปด จะหนากว่าเดิมนะประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรอ่าเทียบให้เบิ่งพี่น้องนะครับ นี่ก็คือ นะครับ สี่สองแปด เทียบกันนะครับกับ สี่สองศูนย์ นะครับ นี่ตัวใหญ่ สี่สองแปด นะครับ ตัวเล็ก สี่สองศูนย์ นะจ๊ะ นี่นะครับ เดิมแท้ติดรถครับพี่น้องนะครับ อ่านะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันจะแตกต่างกันนะครับสำหรับโซ่สเตอร์ที่เป็นเบอร์สูงนะครับอ่า สี่หนึ่งห้า สี่สองศูนย์ สี่สองแปด นะครับ มันจะต่างกันอยู่ตรงนี้ นะครับ ความกว้างของร่องโซ่ ความกว้างความลึกของร่องโซ่ หรือว่าฟันสเตอร์เนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นเบอร์ใหญ่ นะครับ ยิ่งเป็นเบอร์ใหญ่ร่องตรงนี้ก็จะกว้างขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะรองรับ ขนาดของข้อโซ่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ฟันสเตอร์ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ อาจจะต้องรองรับนะครับแรงกระชากด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้น ในโซ่แต่ละเบอร์นะครับ ยิ่งเบอร์สูงนะครับ ฟันสเตอร์ก็ใหญ่ร่องก็ลึกนะครับโซ่ก็จะใหญ่ตามไปด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเอาทีนี้เราไปดูกันที่ตัวโซ่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราดูดูโซ่นะครับนี่ ที่โซ่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโซ่เบอร์ สี่สองศูนย์ นะครับเพื่อนๆนะครับ โซ่ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นโซ่เบอร์ สี่สองศูนย์ แต่ตัวสั้นๆนี่เป็น สี่สองแปด นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันแตกต่างกันไหมนะครับ ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับความโตของโซ่นะครับเพื่อนๆเห็นบ่พี่น้องนะครับ นี่นะครับใหญ่กว่ากันนะครับข้อโซ่กว้างกว่ากันนะครับชุด roller นะครับ roller ก็คือลูกกลิ้งตรงกลางมันใหญ่กว่ากันอยู่แล้วชัดเจนอยู่นะอ่าขยับเข้ามาใกล้ๆกล้องเลย นะครับอ่านี่นะครับจับเทียบให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับ อ่า มันใหญ่กว่ากันนะครับใหญ่กว่ากันนะครับในเมื่อมันใหญ่กว่ากันมันก็ต้องรองรับแรงบิดได้เยอะกว่านะครับความทนทานมันก็ต้องมีมากกว่าอยู่แล้วถูกต้องแม่นบ่ นะครับอ่า roller มันใหญ่กว่าเห็นไหมนะครับเหล็กที่นำมาทำมันก็ใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับทีนี้นะครับเรามาเทียบตรงหมุดนะครับตรงหมุดเนี่ยตรงหมุดหรือว่าสลักนะครับเห็นไหม ความโตของหมุดของสลักนะครับมันก็จะโตขึ้นไปตามเบอร์ของโซ่นั่นแหละนะครับตามเบอร์ของโซ่สเตอร์นะ อ่าสี่หนึ่งห้ามันก็จะเล็กมันก็จะเล็กกว่าตัวนี้นะครับอันนี้สี่สองศูนย์นะครับตัวนี้สี่สองแปดนะครับถ้าห้าสองศูนย์นะครับในรถบิ๊กไบค์มันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นผมก็เห็นแต่โซ่รถบดแล้วพี่น้องนะครับ <laughs> นะครับหรือว่าโซ่แมคโครเนาะใหญ่กว่ากันนะครับอ่ะนะครับน่านะครับทีนี้นะครับเราก็มาพูดถึงกรณีที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าถ้าเราเอาสเตอร์สี่สองแปดไปใส่ทดแทนสี่สองศูนย์นะครับ ถ้าเอาสเตอร์สี่สองแปดนี่สี่สองแปดไปใส่ทดแทนสี่สองศูนย์ นั่นหมายความว่าสเตอร์นะครับสเตอร์มันหนากว่าหนึ่งมิลถ้าเราขันเข้าไปกับ ดุมสเตอร์ปั๊บมันจะขยับถอยหลังออกมาครึ่งมิลถูกไหมเพราะว่ามันใหญ่กว่าหนึ่งมิลนะครับมันโตขึ้นข้างละครึ่งมิลเวลาเราไปสวมเข้ากับสเตอร์หลังเนี่ยกับดุมสเตอร์มันจะขยับออกมาข้างนอกครึ่งมิล นะครับถูกต้องนะทีนี้พอสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้า ใหญ่กว่าเดิมนะครับก็เหมือนกันนะครับเวลาใส่สเตอร์หน้าสเตอร์หน้านะครับเวลาเราใส่เข้าไปมันก็จะขยับเข้าไปข้างในแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันติดกันกับจิ๊บนะครับมันติดกันกับจิ๊บมันก็จะขยับเข้าไปข้างในครึ่งมิลถูกต้องบอนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าสเตอร์มันจะเหลื่อมกันอยู่แบบนี้นะครับมันจะเยื้องกันนิดนึงนะครับสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังไม่ตรงกันแมนบอพี่น้องนะครับพี่น้องอ่าสงสัยในเรื่องนี้แมนบอนะครับอ่าในเมื่อเพื่อนๆมีความสงสัยทีนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาคลายข้อสงสัยว่ามันจะสามารถ นำสเตอร์สี่สองแปดมาใช้ทดแทนสเตอร์สี่สองศูนย์ได้ไหมนะครับ ที่เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ตรงนี้เป็นแกนสเตอร์หน้านะครับ อ่าเป็นแกนสเตอร์หน้านะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมขยายให้ภาพใหญ่ๆพี่น้องถึงจะเห็นกันชัดๆเด้ออ่ะนะครับขออนุญาตซูม อ่าซูมขึ้นมาแล้วนะครับ จะเท่าไหร่เท่าบ่ฮู้นะครับอ้าวทีนี้นะครับเมื่อเราเอาแกนสเตอร์อ่าเมื่อเรามองว่านะครับสเตอร์หน้านะครับถ้าใส่เข้าไปปั๊บสเตอร์หน้ามันจะขยับเข้ามาข้างในถูกต้องบ่นะครับถ้าเราเอาสเตอร์หน้ามาใส่ปั๊บอย่างนี้นะครับด้วยความหนาของสเตอร์มันจะทำให้สเตอร์ขยับเข้ามาข้างในนิดนึง แม่นบ่ นะครับทีนี้เพื่อนๆก็จะบอกว่าอ่าสเตอร์นะครับมันเกิดการเยื้องกันระหว่างสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังนะครับสเตอร์หลังขยับออกมาทางด้านนอกนะครับสเตอร์หน้าขยับเข้ามาข้างในนะครับมันจะไม่ตรงกันถูกต้องไหมก็คือคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาเอาอันดับแรกชี้แจงนะครับ อ่าเห็นเพื่อนๆถามเข้ามาตรงนี้นะครับร่องตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่ร่องใส่กิ๊บตรงนี้นะครับ อ่าร่องที่ใส่กิ๊บล็อกกันสเตอร์หลุดเนี่ย มันขยับได้อยู่ประมาณมากกว่าครึ่งมิลนะครับทุกท่านนะครับเพื่อนๆเคยเอากิ๊บล็อกมาใส่เอาสเตอร์มาใส่แล้วขยับโยกเข้าโยกออกไหม นะครับมันขยับได้มาประมาณหนึ่งมิลลิเมตรด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับร่องตรงนี้ นะครับทุกท่านนะครับอ่านั่นหมายความว่ามันให้ตัวได้ขยับเข้าขยับออกได้ทีนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสงสัยนะครับที่เพื่อนๆสงสัยนะ อ่าสงสัยก็จะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับว่าการที่นะครับเราเอาสเตอร์สี่สองแปดมาใส่แล้วมันขยับเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะทำให้ อ่าสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังไม่ตรงกันผมอยากให้เพื่อนๆมาส่องเบิงตรงนี้เบิงดีๆเบิงคักๆเบิงเอาสเตอร์แกนสเตอร์หน้าตรงนี้นะครับเวลาเราจับเนี่ยมันจะขยับเข้าขยับออกได้มากกว่าสามมิลลิเมตร เท่าที่ผมจับดูไม่ว่าจะเป็นเวฟไอไม่ว่าจะเป็นสปาร์คแซดอ่าบอแมนสปาร์คแซดพี่น้องสปาร์คร้อยสิบห้าไอ นะครับ มันก็ขยับเข้าออกได้ทุกรุ่นและการที่มันขยับเข้าออกได้มันไม่ใช่น้อยๆให้เพื่อนๆเบิงดีๆเบิงคักๆพี่น้องนะครับ อ่า มากกว่าสามมิลลิเมตรเลยนะครับทุกท่านนี่นะครับแกนสเตอร์หน้ามันขยับเข้าออกได้สามมิลลิเมตรเลยนะครับมากกว่านั้นแล้วก็มาบวก ร่องตรงนี้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่านะครับถ้าเราเอาสเตอร์มาใส่ถึงแม้ว่านะครับถ้าเราสเตอร์สี่สองแปดมาใส่ถึงแม้ว่าสเตอร์มันจะขยับเข้ามาข้างในนะครับถึงแม้ว่าสเตอร์มันจะขยับเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับไอแกนตัวนี้มันก็ขยับช่วยเข้าออกช่วยอยู่แล้วทำให้สเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังมันตรงกันนั่นเองนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับ คำตอบที่เพื่อนๆอยากได้ยินแมนบอนะครับก็นะครับพิจารณาเอานะครับวันนี้ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับหวังว่า จะทำให้เพื่อนๆมีความสบายใจขึ้นเยอะนะครับสำหรับอาการที่เราจะเอานะครับชุดโซ่สเตอร์สี่สองแปดไปใส่แทนสี่สองศูนย์เดิมติดรถนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับเท่าที่ใส่มาเท่าที่ใช้ใส่ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับยังไม่เคยเจอปัญหา นะครับแต่ที่ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆก็คือหนึ่ง นะครับ ไม่ทำการหยอดน้ำมันนะครับไม่ทำการหยอดน้ำมันโซ่ไม่ทำการปรับตึงโซ่ทำให้โซ่แห้งโซ่ขาดนะครับโซ่แห้งโซ่ขาดนะครับโดยเฉพาะคันไหนที่ไม่ทำการปรับตึงโซ่แล้วโซ่ตกเนี่ย พอโซ่ตกปั๊บโซ่บิดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับพอบิดแล้วใส่ต่อไปเดี๋ยวก็นะครับ เบียดด้านข้างเบียดซ้ายเบียดขวาบ้างล่ะเดี๋ยวก็นะครับขาดในที่สุดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับว่า รถผมมีอาการนะครับ สเตอร์หน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเตอร์หน้าหรือสเตอร์หลังทำไมมันมีรอยขูดนะครับมันเป็นเพราะว่าผมไปทำการดัดแปลง ใส่สเตอร์สี่สองแปดหรือเปล่านะครับมันทำให้สเตอร์มันสึกฝั่งทางด้านในนะอันนี้สเตอร์เดิมแท้ติดรถแมนบอพี่น้องสเตอร์แท้ติดรถนี่ เค ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี่ สี่สองศูนย์นี่นะครับเราเรามาดูด้านหลังกันเด้อ นี่ ขนาดของเดิมมันยังมีรอยโซ่กินด้านหลังเลยนะครับเพื่อนๆจะไปคิดอะไรมากกับเอาสี่สองแปดมาใส่นะสี่สองแปดก็กินเหมือนกันขนาดของเดิมติดรถมันก็ยังกินเนี่ยนะครับกินทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเลยนะครับทุกท่านนี่ของใหม่อ่า ของแท้ติดรถเหมือนกันเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยมันก็มีร่องรอยของโซ่มันกินด้านในเหมือนกันนะครับอันนี้ด้านในนะสเตอร์แท้ติดรถเด้อนี่พี่น้องนะครับนี่ นะครับมียี่ห้อพร้อมนี่ ซันสตาร์แท้ติดรถฮอนด้าเห็นว่าขอบนอกบ่มีห้อยกินครับพี่น้องนะครับดังนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยไม่ว่าจะใส่ชุดไหนมันก็กินข้างในเหมือนกันนะครับทุกท่านเอานะครับคลิปนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสบายใจขึ้นนะนะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ